สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาถึงเชียงใหม่นะครับ วันนี้เราจะมาร้าน SANTOKU นะครับ มากินข้าวแกงกะหรี่ที่เขาว่าอร่อยกันนักกันหนานะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่ร้านแล้วนะครับร้านตั้งอยู่ตรงถนนทุ่งโฮเทลนะครับ ไม่ไกลจากเซ็นทรัลเฟสติวัลนะฮะซึ่งร้านนี้นะฮะเปิด 5 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มนะครับ แล้วก็ปิดทุกวันจันทร์นะครับ เมนูแรกนะครับที่เราสั่งมาเลยนะครับ เป็นเมนูเรียกน้ำย่อยนะครับ คือซีซ่าสลัดนะครับ แล้วก็สั่งอีกเมนูหนึ่งคือเป็นเกี๊ยวซ่านะครับ เกี๊ยวซ่าทอดนะครับ ซึ่งเมนูนี้อร่อยมากนะครับ โอ้โห น้ำจิ้มนี่คือแบบสดชื่นมากนะครับ ทานแล้วแบบอร่อยมากเลย ต่อไปเป็น main course นะครับผม จานแรกที่เราสั่งมานะครับ เป็นข้าวแกงกะหรี่เนื้อตุ๋นนะครับ ไม่มีอะไรท็อปปิ้งนะครับ plain นะครับ ทานง่ายๆนะครับผม แบบไม่จุกมากนะครับ จานที่2นี่เป็นเนื้อสไลด์นะครับ แล้วก็ท็อปปิ้งด้วยหมูทอดทงคัตสึนะครับ โอ้โห จุกๆไปเลย จานที่3นะครับ เป็นเนื้อสไลด์นะครับ แล้วก็ท็อปปิ้งด้วยไส้กรอกอาราบิกินะครับ โอ้ย แค่เห็นก็น่ากินแล้วนะครับผม และแล้วก็ถึงเวลาที่ผมรอคอยนะครับ เรามากินกันเลย เมนูแรกนะ เป็นเกี๊ยวซ่าทอด จิ้มกับน้ำจิ้มที่เป็นสูตรของทางร้านนะครับ โอ้โห มันแบบสดชื่นอ่ะ แล้วก็แบบ รสชาติมันแบบอมเปรี้ยวหวานนะครับ อร่อยมาก แซ่บซ่านในปากสุดๆ ต่อไปจานของผมนะ เป็นข้าวแกงกะหรี่เนื้อสไลด์ท็อปปิ้งไส้กรอกอาราบิกินะครับ ชิมน้ำซุปเข้าไปครั้งแรกคือมันกลมกล่อม มันโดดเด่น มันตรึงใจนะครับ มัน โอ้ คือมันอร่อยอ่ะ อร่อยมากๆนะ แล้วก็รสชาติของเขาเนี่ยเป็นรสชาติที่ทานง่ายนะ ไม่ได้แบบเครื่องเทศแรงจ๋าอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็คือโดยรวมแล้วคือกลมกล่อมมากๆนะครับ ทานพร้อมกับหอมทอดนะครับ ที่เขาหั่นมาเป็นชิ้นเล็กๆนะฮะ แล้วก็คลุกเคล้านะครับ กับข้าวกับน้ำแกงนะครับ แล้วก็กับเนื้อ ตอนนี้ผมทานพร้อมกับไส้กรอกอาราบิกินะครับ หนังกรอบนะครับ อร่อยมากๆนะครับ1 portion ที่เสิร์ฟมานี้อิ่มนะครับ แล้วก็ยังไม่พอนะ เขามีผักดองนะ มีไชเท้าแตงกวาดองนะครับ สามารถตักกินได้เลยนะ แบบไม่อั้นนะครับ ให้10เต็ม10ไปเลย และนี่คือรางวัลที่เชฟเข้าไปกวาดมานะครับ แล้วมันจะไม่อร่อยได้ยังไงล่ะเนี่ย สุดท้ายนะครับ คนละ1จาน แล้วก็ตายไปเลย ถ้าชอบใจคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ